ไปต่อหรือพอแค่นี้ดราม่าสนั่นชาวเน็ตถามพี่ตูนวิ่งทำไม กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลจนส่งผลให้แฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไมติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในไทยหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวโครงการตูนบอดี้สแลม comeback ชวนวิ่งการกุศลชวนระดมทุนเพื่อทุนการศึกษาน้องๆในโครงการก้าวเพื่อน้อง Virtual Run หนึ่งร้อยเก้า คำขอบพระคุณที่เป็นการสานต่อกิจกรรมวิ่งก้าวเพื่อน้อง Virtual Run ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายจะถูกนำไปใช้สนับสนุนน้องๆที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและยังไม่มีทุนไปต่อม.ปลายหรือสายอาชีพทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน แต่กลับกลายเป็นว่าส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการวิ่งครั้งนี้ของตูนบอดี้สแลมอย่างทางด้านณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าการช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดีแต่หน้าที่การช่วยเหลือและพัฒนาการศึกษาเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการเพราะได้งบประมาณจากภาษีของพวกเราไปปีละมหาศาลงบประมาณที่ได้ไปไหนหมดครับและที่สำคัญน้องในประเทศไทยที่ลำบากไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าคนแต่ลำบากกันหลายสิบล้านคนถ้าอยากจะช่วยช่วยเดินไปบอกนายกและรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาให้พัฒนาการศึกษาและให้โอกาสการศึกษาแก่คนอย่างทั่วถึงดีกว่าครับเพราะถ้ารัฐบาลไม่ช่วยเหลือต่อให้วิ่งอีกร้อยรอบผลลัพธ์ก็ยังคงเท่าเดิม ขณะที่ชาวเน็ตเองก็มีการพูดถึงเรื่องดังกล่าวว่าในเรื่องการสนับสนุนทุนการศึกษาของเด็กๆควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือกระทรวงศึกษาธิการที่จะต้องจัดสรรเพราะประเทศมีการเก็บภาษีและนำมาจัดสรรงบให้กับกระทรวงทุกปีและทางรัฐบาลย่อมมีงบประมาณที่เพียงพอแต่ทำไมกลับยังมีเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาเพิ่มขึ้นทุกปีรวมถึงการวิ่งของตูนนั้นช่วยเหลือเด็กได้เพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าคนเท่านั้นแต่ยังมีเด็กๆที่ขาดทุนทรัพย์ในการศึกษาอีกจำนวนมากที่ต้องการการช่วยเหลือ และอีกหลายเสียงที่บอกว่าตูนบอดี้สแลมเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแต่ที่ผ่านมากลับนิ่งเฉยไม่เคยออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนในการเรียกร้องสิทธิต่างๆที่ประชาชนควรได้รับแต่กลับมาวิ่งรับบริจาคเงินจากประชาชนที่หาเช้ากินค่ำเหมือนว่าจะเป็นการซ้ำเติมกันไปเรื่อยๆ